ส่วนหนึ่งของเรื่องของการพิจารณาเรื่องร้องเรียน พอมี ตัวของ ประชาชนที่เขา มาร้อง บริษัทประกันภัยเนี่ย ก็นำเข้ามาที่ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนนะครับ เจ้าหน้าที่พอเขาตรวจคุณสมบัติ ว่ามีสิทธิ์เป็นผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะร้องเรียนเป็นผู้ร้องแล้วเนี่ย ในบางครั้งเจ้าหน้าที่เขาก็ ทำการไกล่เกลี่ยไปเลยนะครับ ซึ่งด้วยปริมาณงานที่เข้าค่อนข้างเข้ามาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตัวเจ้าหน้าที่ของสำนักงานคปภ.ซึ่งมีจำนวนจำกัดเนี่ยบางทีเรื่องมันก็วนอยู่นะครับ แล้วเลยเรื่องของหลักการเรื่องของการไกล่เกลี่ยเนี่ยโดยหลักการเนี่ยคนที่จะพิจารณาเรื่อง กับคนที่ไกล่เกลี่ยเนี่ย โดยมาตรฐานสากลเนี่ยควรจะเป็นคนคนละคนกัน เพราะว่าเวลาไกล่เกลี่ยเวลามาคุยกับคู่กรณีเนี่ยถ้าหากว่าในบางครั้งเนี่ย ถ้าเกิดเขารู้ว่าโอเคเกิดพอคุยกันแล้วตกลงแล้วเนี่ยไม่สามารถคุยกันแล้วไม่สามารถตกลงได้เนี่ยเขาก็กลัวว่าข้อมูลต่างๆที่ได้ในระหว่างที่การพูดคุยในการไกล่เกลี่ยเนี่ยจะถูกใช้นำมาชี้ถูกชี้ผิดนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้เองเนี่ยเราก็เป็นห่วงหลายเรื่อง แล้วก็เราก็จากเราประเมินว่า เรื่องของตามนโยบายของรัฐบาลก็ดี ในส่วนของ นโยบายของคปภ.ที่จะให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงการประกันภัยได้มากขึ้นเนี่ย ก็จะมีธุรกรรมเกี่ยวกับเรื่องของประกันภัยมากขึ้นนะครับ ธุรกิจมีความเสี่ยงมากขึ้น ประชาชนเองก็ ต้องการ ที่จะลดความเสี่ยง รวมทั้งในส่วนของบริษัท ภาคธุรกิจที่เกี่ยวข้อง เมื่อมีธุรกรรมประกันภัยมากขึ้น ก็แน่นอนครับ ก็เรื่องของข้อพิพาทประกันภัยก็เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็เป็นการที่เตรียมรองรับในส่วนของข้อพิพาทที่จะเข้ามา ก็ทำให้มันเป็นระบบนะครับ จะเห็นว่าสถานที่คือสถานที่เดิมนะครับ เราใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่ามากนะครับ แทนที่เราจะแบ่งออกไปไปแยกต่างหากเนี่ย เราก็ใช้ center ที่เข้ามาเนี่ย ท่านจะเห็นว่าเข้ามาแล้วมีกระบวนการในการรับเรื่องร้องเรียน ก็จะมีเจ้าหน้าที่เบื้องต้นที่ก็จะพิจารณานะครับ ตามระเบียบเนี่ยตัวผู้ร้องเรียนก็คือผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับชำระหนี้ เพราะฉะนั้นศูนย์ของเราเนี่ยไม่ได้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทระหว่างบริษัทประกันภัยกับบริษัทประกันภัย แต่จะเป็นกรณีไกล่เกลี่ยข้อพิพาทระหว่างผู้ร้องเรียนคู่คู่กรณีซึ่งจะเป็นประชาชนคือผู้เอาประกันภัย หรือผู้มีสิทธิ์ตามสัญญาประกันภัยกับบริษัทประกันภัยนะครับ ตรงนี้ประชาชนสบายใจได้ เพราะว่าเดิมทีเดียวที่มีปัญหาเรื่องจะมีปัญหาว่าเกี่ยวข้องกับแก๊งเคลมต่างๆเนี่ยเราดึงคนที่ไกล่เกลี่ยออกมาจากเจ้าหน้าที่เลย เจ้าหน้าที่จะเข้าไปในเบื้องต้นก็คือตอนที่รับเรื่องร้องเรียนก็จะตรวจสอบว่าเรื่องนี้มันอยู่ในกรอบอำนาจหน้าที่หรือไม่ ก็ต้องเรียนว่าอำนาจในการพิจารณาและไกล่เกลี่ยจัดให้มีการไกล่เกลี่ยเรื่องร้องเรียนเป็นอำนาจของนายทะเบียน เป็นอำนาจของนายทะเบียนประกันภัยตามกฎหมายทั้งพรบประกันชีวิตและประกันวินาศภัย ตอนนี้ในในการใช้อำนาจของนายทะเบียนเนี่ยเดิมทีเดียวเนี่ยไม่ได้มีการ ทำให้เป็นระบบ ก็ก็เอาในส่วนของกระบวนการไกล่เกลี่ยเนี่ยคลุกอยู่ในเรื่องของการพิจารณาเรื่องร้องเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เสริมตรงนี้ให้มันเป็นระบบชัดเจนขึ้น ประชาชนก็จะได้ประโยชน์ในแง่ที่ว่าเขารู้เลยเวลาเขาร้องเข้ามานะครับ ระเบียบเกี่ยวกับหลักเกณฑ์ต่างๆ ขั้นตอนต่างๆ คุณสมบัติของผู้ไกล่เกลี่ย การได้มาซึ่งผู้ไกล่เกลี่ยนะครับ หรือจริยธรรมของผู้ไกล่เกลี่ย หรือเหตุในการที่จะเพิกถอนผู้ไกล่เกลี่ยเนี่ยเป็นอย่างไร ขั้นตอนในการไกล่เกลี่ยเป็นอย่างไร นะครับ ผลของการไกล่เกลี่ยไม่สำเร็จจะเป็นอย่างไร ผลของการสมมติว่าพอเข้ามาแล้ว เกิดมีการพูดคุยกันไกล่เกลี่ยกัน แล้วไม่สำเร็จ ถามว่าสิทธิ์ของประชาชนในการที่จะร้องเรียนหมดไปไหม ก็คำตอบก็คือไม่หมด เพราะว่าพอหลังจากที่ไกล่เกลี่ยไม่สำเร็จ เรื่องก็จะเข้าสู่กระบวนการปกติ เขายังมีทางเลือกอีกทางหนึ่งว่า ถ้าเกิดไกล่เกลี่ยไม่สำเร็จ เขาจะไปอนุญาโตตุลาการหรือไม่ อนุญาโตตุลาการก็อยู่ภายใต้สำนักงานคปภ.เพียงแต่ว่าระบบอนุญาโตตุลาการซึ่งเป็นระบบ การระงับข้อพิพาททางเลือกเนี่ยจะมีอนุญาโตตุลาการแล้วก็จะมีการ ไต่สวนนะครับซักถามพยานแล้วก็จะมีการออกคำชี้ขาด ซึ่งข้อแตกต่างระหว่างไกล่เกลี่ยกับอนุญาโตตุลาการก็คืออนุญาโตตุลาการจะมีอนุญาโตตุลาการซึ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิแล้วหลังจากที่ท่านรับฟังพยานหลักฐานแล้วเนี่ยท่านจะออกคำชี้ขาดซึ่งจะชี้ว่าฝ่ายใดถูกฝ่ายใดผิด แต่การไกล่เกลี่ยเนี่ยคือการไกล่เกลี่ยให้คู่กรณีทั้งสองฝ่ายเนี่ยเขาสามารถพูดคุยกัน ซึ่งผลของการไกล่เกลี่ยตกลงกันได้หมายความว่าคู่กรณีทั้งสองฝ่ายเขาคุยกัน แล้วยอมรับเงื่อนไขที่เป็นเงื่อนไขที่เขายอมรับร่วมกันแต่จะไม่มีการชี้ออกคำชี้ขาด ชี้ว่าฝ่ายใดถูกฝ่ายใดผิด เพราะฉะนั้นเราจึงเรียกว่าการไกล่เกลี่ยเนี่ยผลก็คือชนะชนะด้วยกันทั้งคู่ นะครับเมื่อเมื่อเงื่อนไขที่ตกลงกันเป็นเป็นเงื่อนไขที่เขายอมรับด้วยกันทั้งคู่เราก็จะมีให้เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยช่วยในการทำสัญญา ปณีประนอมยอมความนะครับซึ่งในส่วนของสำนักงานกปภ.เนี่ยก็จะมีตัว ตัวประกาศของกระทรวงพาณิชย์เดิม ว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการและระยะเวลาที่ถือว่าเป็นการประวิงการใช้เงินหรือประวิงการคืนเบี้ยประกันของบริษัทประกันซึ่งจะมีทั้งประกันชีวิตและประกันวินาศภัยถ้ามีการทำสัญญาประนีประนอมคือตกลงกันเรียบร้อยแล้ว มีการทำสัญญาประนีประยอมนอมยอมความแล้วเบี้ยว นะครับก็ต้องส่งเข้า ถือว่าเป็นเรื่องของการผิดเงื่อนไขซึ่งจะเป็นการฝ่าฝืนตัวประกาศดังกล่าวก็จะส่งเข้าคณะกรรมการเปรียบเทียบปรับ นะครับซึ่งมีท่านปลัดกระทรวงการคลังซึ่งท่านมอบให้ท่านผู้ตรวจราชการของกระทรวงการคลังเป็นประธานแล้วก็มีเลขาธิการคปภ.เป็นกรรมการอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยก็จะมีระบบที่ชัดเจนส่วนเรื่องของการไกล่เกลี่ยเนี่ยก็จะมี ในส่วนของรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นหากว่าผู้ไกล่เกลี่ยไม่เป็นกลาง จะมีเหตุในการที่จะร้องคัดค้านผู้ไกล่เกลี่ยได้นะครับกรอบเวลาในการไกล่เกลี่ยนะครับก็กำหนดไว้ชัดเจนนะครับไม่เกินสามสิบวันต่อได้สองครั้งครั้งละไม่เกินสิบห้าวัน นะครับการใช้งบประมาณก็จะใช้งบประมาณที่ไม่แพงมากนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ให้เงินเดือนผู้ไกล่เกลี่ยก็จะเป็นเบี้ยนะครับในการที่ปฏิบัติหน้าที่ก็จะล็อกไว้นะครับไม่ว่าจะกี่ครั้งก็ตามเนี่ยสรุปแล้วไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองก็จะเป็นเรื่องที่ดีแล้วแล้วในอนาคต เกิดว่ามีการไกล่เกลี่ย ต้องจำเป็นต้องต้องไกล่เกลี่ยนอกเหนือจากพื้นที่ของกทมในระเบียบไกล่เกลี่ยของคปภ.ก็จะเปิดช่อง ให้สามารถที่จะใช้วิธีการใช้สถานที่ไม่จำเป็นต้องมาที่นี่ก็ได้ นะครับเรากำลังมองว่าอีกหน่อยนะครับเราสามารถที่ใช้ระบบประชุมทางจอภาพ นะครับหาสถานที่ที่สำนักงานคปภ.ที่ในส่วนภูมิภาคแล้วผู้ไกล่เกลี่ยอาจจะอยู่ที่ส่วนกลางนะครับแล้วก็นำเอาคู่กรณีฝ่ายหนึ่งไปอยู่ที่สำนักงานคปภ.ที่ต่างจังหวัดอีกฝ่ายหนึ่งอยู่ที่นี่มีผู้ไกล่เกลี่ยอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็มีการพูดคุยไกล่เกลี่ยกันหรือแม้กระทั่งจะให้ผู้ไกล่เกลี่ยไปที่ต่างจังหวัดก็ได้ซึ่งในอนาคตเกิดมีความจำเป็นจริงๆก็อาจจะสามารถที่จะขยายสำนักงานไกล่เกลี่ยไปยังส่วนภูมิภาคที่จำเป็นเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าการตอบรับหรือปริมาณงานที่เข้ามาจะมีมากน้อยเพียงใดแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยเราเตรียมผู้ไกล่เกลี่ยไว้ ที่ที่ผ่านการคัดเลือกเนี่ยจำนวนสี่สิบท่าน นะครับห้องห้องนี้อาจจะมองว่า มีอยู่แค่สองห้องแต่ว่าจริงๆแล้วห้องตรงข้ามที่เขาเขียนเป็นห้องประชุมห้องอะไรเนี่ยก็ใช้ได้หมด นะครับถ้าไม่พอก็ขึ้นไปข้างบนได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย สำหรับเรื่องของสถานที่ที่จะรองรับเนี่ยเราคาดว่าในเบื้องต้นเนี่ยน่าจะพอเพียงนะครับแล้วก็จำนวน ในส่วนของตัวผู้ไกล่เกลี่ยเองเนี่ยที่เป็นบุคลากรจำนวนสี่สิบคนเนื่องจากเรื่องข้อร้องเรียนเนี่ย ที่จะมีการไกล่เกลี่ยไม่ได้เข้ามาพร้อมกันเพราะฉะนั้นก็น่าจะเพียงพอในระยะแรกแต่ว่าเราก็จะประเมินสถานการณ์แล้วก็ประเมินการทำงานเป็นระยะระยะนะครับในวันนี้ก็อาจจะขลุกขลักนิดนึงนะครับเพราะว่าอยากจะทำให้มันเตรียมพร้อม ให้มันมีการเปิดศูนย์ไกล่เกลี่ยโดยเร็วนะเพราะฉะนั้นเราก็พอเราได้ผ่านระเบียบจะเห็นว่าขั้นตอนต่างๆเราดำเนินการหนึ่งเราศึกษาก่อนยกร่างระเบียบนำเสนอให้เข้าทางคณะกรรมการเห็นชอบคณะกรรมการก็ให้ feedback มาแล้วก็จากนั้นเราก็ไปปรับปรุงนะครับแล้วก็ปีขั้นเป็นตอนก็เปิดรับสมัครแล้วก็มีการสอบ คัดเลือกสอบข้อเขียน คัดมาแล้วก็มาสอบปากเปล่าจากสอบปากเปล่าแล้วก็อบรมแล้วก็จนกระทั่งมีการเตรียมระบบงานนะครับแล้วก็สถานที่แล้วก็จนกระทั่งมีการเปิดศูนย์ไกล่เกลี่ยในวันนี้ครับ